ข้อคิดธรรมะดีๆ จากหนังสือฉลองหนึ่งร้อยปีชาตกาลพระพรหมมังคลาจารย์ปัญญานันทภิกขุวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เสนอตอน ต้อนรับอารมณ์ ต้อนรับอารมณ์ คนเราพอตื่นขึ้นก็ถูกต่อยทันที คือโดนต่อยด้วยอารมณ์ประเภทต่างๆที่มากระทบ ถ้าเป็นนักมวยปล้ำก็เรียกว่ายืนงง อีกฝ่ายหนึ่งก็ทุบเอาต่อยเอาตามชอบใจ ยกทุ่มลงไปสนั่นเวทีไปเลย ชีวิตเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ อารมณ์ต่างๆเหมือนคู่ต่อสู้ที่มันอยู่ในท่าทีได้เปรียบเรา เราตื่นขึ้นก็งงงวยไปหมด ไอ้เจ้านั่นก็ได้เปรียบ พอได้เปรียบมันก็เล่นงานเอา เอาเรางอมไปตามๆกัน ได้รับความวุ่นวาย มีความทุกข์ในใจด้วยประการต่างๆ ถ้าเรารู้ว่าชีวิตนี้มีความทุกข์ มีความเดือดร้อนใจ เราก็ต้องหันหน้าเข้าหาธรรมะ เพื่อนำธรรมะไปแก้ไขปัญหาเหล่านั้น การศึกษาธรรมะอันเป็นแนวทางของชีวิต เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเราทุกคนผู้อยู่ในโลก เพราะชีวิตประจำวันของเราแต่ละคน มีเรื่องที่จะต้องแก้ไขอยู่เรื่อยไป แก้กันเรื่อยไป จนกว่าจะหมดลมหายใจ